คืนนั้นอากาศเย็นยะเยือกกว่าปกติ ลมพัดใบสนเสียดสีกันเป็นเสียงแปลกๆ ชวนให้ใจหวิว ผมกับกลุ่มเพื่อนตั้งใจจะมาตั้งแคมป์กลางป่าสนแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครค่อยมา เพราะมันลึกและเงียบสงัดเกินไป ตอนแรกก็แค่หาที่สงบสงบพักผ่อน แต่พอเริ่มค่ำบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป เรากางเต็นท์กันใกล้ๆลำธารเล็กๆ เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ ฟังดูน่ากลัวกว่าปกติ พอตะเกียงถูกจุดขึ้น แสงสลัวสลัวสาดไปทั่วต้นสนสูงใหญ่รอบด้าน ทำให้เงาดูยาวเหยียดน่าขนลุก ยิ่งดึก ยิ่งมีเสียงแปลกๆ ดังมาเป็นระยะ ทั้งที่รอบข้างเราไม่มีใครอยู่เลย เพื่อนคนหนึ่งสะกิดผม เขาชี้ไปที่ชายป่า เขากระซิบว่าเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว เรามองตามไป เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆยืนนิ่งอยู่ระหว่างต้นสน มองไม่ชัดว่าเป็นอะไร แต่สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ผ่านไปสักพัก เสียงที่เคยดังแว่วๆ กลับชัดเจนขึ้น มันเหมือนเสียงคนกำลังกระซิบบอกอะไรบางอย่าง แต่ฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนภาษาที่ไม่คุ้นหู เราพยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืด ก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆนั่นขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเงานั่นเข้ามาใกล้จนเห็นเป็นรูปคน แต่ใบหน้ามันเบลอๆ หายไปในความมืด เราได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบา ดังมาจากทิศนั้น ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้า แต่มันก็ขยับเข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เราทุกคนนิ่งเงียบ ตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นระรัว ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือมันต้องการอะไร แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกเราว่า เราไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหมือนเสียงคร่ำครวญแผดสะท้อนไปทั่วทั้งป่าสน ในที่สุดเราก็ตัดสินใจเก็บของทันที โดยไม่มองย้อนกลับไป วิ่งออกมาจากป่าสนแห่งนั้นด้วยความเร็วที่สุดที่เราทำได้ เหตุการณ์คืนนั้นยังติดอยู่ในความทรงจำจนถึงวันนี้ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นและได้ยินคืออะไร แต่ความรู้สึกหลอนมันฝังแน่นอยู่ในใจเสมอ เวลาที่คิดถึงป่าสนคืนนั้น